สวัสดีนักเรียนนักศึกษาผู้สนใจวิชาภาษาบาลีทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เป็น อี พี ที่ สิบสอง เรามาพูดถึงลักษณะพิเศษของคำนาม ซึ่ง อี พี ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนครั้งหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะพิเศษของคำนามนั่นก็คือลิงนะครับ ยังจำได้เนาะ ลิงก็คือเพศนะครับ และลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งของภาษาบาลีก็คือการันสระที่สุดแห่งศัพท์ มีความสำคัญอย่างไร แล้วก็มีความสัมพันธ์อย่างไรกับคำนามมาศึกษาใน อี พี นี้นะครับ ไปเลยนะครับ มาครับ การันสระที่สุดแห่งศัพท์ หรือเสียงสุดท้ายของศัพท์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ปุริสะเป็นอการันนะครับ คือสระที่สุดแห่งศัพท์หรือเสียงสุดท้ายก็คือเสียงตรงนี้นะครับ ปุริสะก็คือเสียงสะนี้ แต่ไม่ใช่สะการันนะครับ เขาให้เรียกว่าเป็นอะการันนะครับ เป็นออ่างแทนสอเสือนะครับ ต่อไปครับ กัญญาเป็นอาการัน เอาออ่างมาแทนตรงนี้นะครับ แทนยาตรงนี้เป็นออ่างนะครับ เป็นอาการันจากยานะครับ ต่อไปครับคารุเป็นอุการันเสียงเสียงอุจากเสียงรุตรงนี้นะครับ ไม่ใช่รุการันไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นเสียงอุนะครับ เอาเป็นอุว่าเลยเป็นอุเป็นเกณฑ์เลยนะครับ ต่อไปนะครับ วินยูเป็นอูการันครับ เอาออ่างมาแทนยอยักษ์ตรงนี้นะครับ ไม่มียูการันนะครับ จะเป็นออ่างหมดเลยนะครับ เป็นอะอาอุอูเป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นวิธีสังเกต สระที่สุดแห่งศัพท์หรือว่าการันใน ศัพท์นามนามในภาษาบาลีนะครับ ต่อไปนะครับ ศัพท์เดิมนะครับ ในภาษาบาลีเนี่ยมีรูปแบบของศัพท์เดิมนะครับ ศัพท์เดิมคืออะไร ศัพท์เดิมคือศัพท์ที่ยังไม่ได้ไม่ได้นำไปผสมวิภัตตินะครับ ยังมีความหมายลิงและการันเป็นพื้นฐานเท่านั้นนะครับ มีความหมายนะครับ แล้วก็ลิงแล้วก็การันนะครับ เป็นพื้นฐานของแต่ละศัพท์อยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่เอาไปผสมกับอะไร ก็ยังมีความหมายแล้วก็ลิงการันนะครับ สังเกตนะครับ พุทโธที่เราท่องบ่อยๆนะครับ เป็นแปลว่าพระพุทธเจ้าหรือว่าผู้รู้ใช่ไหมครับ ทีนี้พุทโธเนี่ยศัพท์เดิมคือพุทธะนะครับ มีความหมายแล้วนะครับ แล้วก็มีลิงแล้วก็มีการันด้วยนะครับ เป็นอะการันนะครับนะโมนะโมตัสสะเนี่ยครับนะมะความนอบน้อมนะครับ มีลิงแล้วก็มีการันด้วยนะครับ เป็นอะการันนะครับ สังโฆก็เป็นสังฆะศัพท์เดิมคือสังฆะเป็นปุงลิง แล้วก็เสียงคะเอาเป็นเสียงอะนะครับเนี่ยอะการัน พุทธะก็อะการันนะมะก็อะการันนะครับ สังเกตนะครับอรหันอระหะโตศัพท์เดิมคืออรหันตะนะครับ เป็นอะการันนะครับ เอาอะมาเสียงแทนตะตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับธัมโมศัพท์เดิมคือ ธรรมะเป็นอะการันนะครับธรรมะคือสภาพที่ทรงไว้นะครับ อัตตะตนก็เป็นอะนะครับ เป็นลิงอะไรล่ะอะนี่ ตะนี่นะครับธรรมะเป็นปุงลิงเป็นอะการันอะไรเป็นต้นนะครับ อย่างศัพท์ในแต่ละศัพท์เนี่ยเราต้องไปดูลิงอีกทีหนึ่งนะครับ บางศัพท์ก็อาจจะเป็นได้สองลิง บางศัพท์ก็เป็นได้สามลิงก็มีนะ บางศัพท์ก็ไปได้ลิงเดียวนะครับ อันนี้ต้องไปดูพจนานุกรมหรือว่าหนังสือบาลีไวยากรณ์นะครับ จะได้รู้ว่าศัพท์ไหนเป็นลิงอะไรจริงๆนะครับ ต่อไปนะครับ การจัดการันในลิงทั้งสามนะครับ คือการจัดการันเนี่ยเขาจัดเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นกลุ่มตามลิงนะครับทั้งสามลิงก็จัดเป็นรูปแบบสามลิงเลยนะครับปุงลิงมีการันห้าคืออะ อิอีอุอูถามว่าเอาศัพท์นี้มาทำไมล่ะเอาศัพท์มาเป็นตัวอย่างเฉยว่าอูมาจากไหนนะครับอุมาจากคารุเสียงอุตรงนี้อีก็เศรษฐีตรงนี้อีก็มุนินะครับอะก็ปุริสะนะครับแล้วศัพท์เหล่านี้เนี่ยเป็นศัพท์ต้นแบบในการนำไปแจกด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเรียนใน อี พี หลังๆนะครับเนี่ยเป็นศัพท์ต้นแบบด้วยนะครับถือว่าเป็นศัพท์ต้นแบบ ต่อไปนะครับอิทธิลิงมีการันห้าคือ อา อิ อี อุ อูนะครับอันนี้เป็นเริ่มแต่เริ่มจาก อา นะครับนี่ก็คือกัญญาอีก็รติอีก็นารีอุก็รัชชุอูก็วัตถุนะครับเช่นเดียวกันนะครับศัพท์เหล่านี้ก็จะเป็นศัพท์ต้นแบบในการนำไปแจกนะครับซึ่งเราจะเรียน อี พี ข้างหน้านะครับยังไม่ต้องงงนะครับรู้มันรู้เพียงว่ามันเป็นศัพท์ต้นแบบนะครับ ต่อไปนะครับนปุงสกลิงมีการันสามคืออะกุละอิอัคคิอุวัตถุนะครับ อันนี้คือการจัด การันตามรูปแบบของลิงนะครับเขาจัดตาม pattern นี้นะครับไม่จัดไม่จัดเป็นอย่างอื่นนะครับให้จัดเป็น pattern นี้ pattern เดียวแล้วก็รูปแบบนี้นะครับเป็นมาตรฐานของวิชาภาษาบาลีในส่วนของบาลีไวยากรณ์นะครับ อันนี้ต่อไปนะครับสรุป สิ่งที่ควรจำควรรู้ในบทเรียนนี้ก็คือเรื่องของการันนะครับ การันเนี่ยเป็น คุณลักษณะพิเศษพื้นฐานนะครับสระที่สุดศัพท์เนี่ยสระที่สุดศัพท์เนาะ สระที่สุดศัพท์เนี่ยเป็นคุณลักษณะพื้นฐานของภาษาบาลีนะครับให้สังเกตที่เสียงสุดท้ายนะครับเช่นอักขิเงี้ยอักขิก็คือเสียงอินะครับเสียงอิเป็นต้นนะครับนารีก็เสียงอีนะครับอันนี้คือการสังเกตจากการันแล้วก็ความเป็นศัพท์เดิมภาษาบาลีมีรูปแบบของศัพท์เดิมนะครับศัพท์เดิมคือศัพท์ที่ยังไม่บวกกับวิภัตตินะครับ เป็นศัพท์พื้นฐานเป็น original เลยนะครับศัพท์เดิมเนี่ยครับแต่ว่ายังเอาไปใช้งานยังไม่ได้แต่มีความหมายมีลิงแล้วก็มีการันแต่ใช้งานยังไม่ได้ต้องนำไปประกอบกับส่วนประกอบอื่นๆนะครับถึงจะใช้ได้นะครับ แล้วก็การจัดรูปแบบของการันเนี่ยเขาจัดเป็นกลุ่มกลุ่มสามกลุ่มนะครับจัดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มในสามกลุ่มตามตามลิงเลยนะครับจัดตามตาม pattern นี้เลยนะครับ ปุงลิงห้าอิทธิลิงห้านปุงสกลิงสามนะครับอันนี้ก็คือการันสระที่สุดแห่งศัพท์นะครับก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี ถัดไปนะครับสวัสดีครับ